เพราะว่าน้องมันจะหาเงินครอบครัว น้องก็จะรับจ้างร้องเพลงตาม
สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำ
ใครมาจ้าง
วิธีการ
น้องจะเป็นเด็ก
แก้ไข
และอีกอย่างน้องจะชอบเพลงไทยลูกทุ่ง
อาการที่ไม่สามารถเข้า Windows ได้นะ หรือเป็นการ
เอามาตัดทิ้งไปเลยนะ
เซต BIOS เบื้องต้นนะครับ นะอาการจะเป็นอยู่เช่นนี้ วนไปวนมานะครับ ขึ้นจอดำสลับแล้วก็วนไปวนมา เราก็รอจังหวะ คอมของเราที่ขึ้น หน้าต่างนี้นะ เราก็กด F2 เข้าไปนะกด F2 เข้าไป จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาจะมี Information Main Security Boot Exit นะเราก็เลื่อนมาที่ Main นะฮะ เลื่อนด้วย ลูกศรปุ่มขวาสุดนะฮะลูกศรปุ่มขวา เลื่อนมาที่ Main แล้วก็เลื่อนลูกศร ชี้ลงล่าง นี้เลื่อนมาที่ ล่างสุดนะครับมาที่ล่างสุดของ Main ก็คือ SATA Mode นะ โอเคปั๊บมาเลื่อนที่ SATA Mode แล้วก็ Enter นะฮะ Enter เข้าไป ค่าที่ขึ้นมาจะมี2ค่าคือ IDE Mode และ AHCI Mode เราก็เลื่อนลูกศร ขึ้นข้างบนไปเลือกที่ IDE Mode นะฮะ เป็น IDE Mode แล้วก็ Enter เข้าไปนะฮะ ค่า SATA Mode ตอนนี้ของเรามันเปลี่ยนไปเป็น IDE Mode แล้วนะ ทีนี้ต่อไปเราก็เลื่อน ลูกศรปุ่มขวาสุดไปที่ Exit นะฮะคือออกจากการตั้งค่า มาเลือกที่ปุ่ม Exit แล้วก็เลื่อนลงมา ที่ล่างสุด Save Change นะ Save Change Save การตั้งค่า ตะกี้ที่เราตั้งค่าไป แล้วก็ต่อไปก็ Enter นะ มาถึงจุดนี้เราก็ Enter ปั๊บทีหนึ่ง Enter Enter 2 ครั้งครับ แล้วก็ ออกจากการตั้งค่าด้วยการกดที่ปุ่ม F10 นะฮะ ปุ่ม F10 เราก็เลือกในเครื่องนี้จะเลือก N เลือก Yes อยู่แล้ว เครื่องจะถามว่า มั่นใจกับการเซตค่าการตั้งค่านี้ไหม เราก็บอกว่า โอเคมั่นใจ yes นะ yes เราก็ enter เข้าไปอีกทีนึง นะครับ รอสักครู่นะฮะ ในช่วงที่รันนี้เครื่องของผมไม่ค่อยเสถียรนักนะ มันจะ 20 กว่านาทีตรงนี้จะขอพาส Enter พาสไปนะ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วจะไม่มีปัญหาอะไร Enter พาสผ่านไป นี่เป็นการ เซตค่า BIOS เบื้องต้น หรือว่าการ แก้ไขปัญหา คอมพิวเตอร์ที่ ใช้โปรแกรมปฏิบัติการ Windows ที่มีอาการไม่สามารถเข้า Windows ได้นี่นะ ในส่วนคอมพิวเตอร์ของผมเป็นโน้ตบุ๊กยี่ห้อ Acer นะ ตอนนี้ก็โอเคเรียบร้อย ยังใช้โปรแกรมโบราณอยู่นะฮะ เพราะว่าบาง แอปพลิเคชัน บางโปรแกรมที่ใช้ร่วม ในการทำงานมันต้องใช้ รุ่นเก่าๆนะฮะ เพราะว่ารุ่นใหม่ๆมันจะไม่รองรับกัน ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะฮะ คิดว่า คลิปนี้ ผมได้ ปรับปรุงข้อบกพร่อง คือภาพที่ไม่ค่อยชัดให้ขึ้นมา แล้วก็ บางอย่าง ที่คิดว่าน่าจะท่านที่ ไม่ถนัดเท่าไหร่ก็น่า จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะฮะ ดีกว่าที่เราจะ ไป ร้านคอมพิวเตอร์
ที่เราใส่แล้วมีความสุขอย่างนี้นะคะก็เพราะว่าตรงนั้นสำคัญที่สุดเอาเป็นว่าเรารู้จัก